うん。
สวัสดีครับไคโตะ
うん。
会社の
อะไรอ่ะเรามักปีนต้นไม้ใหญ่ได้น้องไคโตะนี่
翔吾くん。
助かりましたよ。お付き合いされている方が乗船してて。はい。彼女さんをしっかり守ってあげてください。
<laughs>
何か
うん、見つけたな。
飲めますか？
シャワー浴びていいですか？
え？
うん。
焦げた匂いが服についてる気がして。
大丈夫。匂わないよ。あ、いや、どうぞ。
うん。うん。いいよ。
อืม ดื้อส่ำใด ดึงเอาทิชชู่มา จักกุจายารุนะ ดึงทิชชู่มาฉีกเล่นเอ้ยม่วนหลาย
ああ、そう。
เรามักคักเด้น้องไคโต โตป่วนโตแสบฉีกจนว่ามุนมุน คนขี้ดื้ออีหยังเนาะ บัดหมดแล้ว ฉีกจนขยี้จนมุนแล้วบัดหาแนวเล่นใหม่ได้บัด ป้าโตซุนเด้ ป้าป้าโยป้าป้าโย ป้าครับเล่นกับผมหน่อยเร็ว หาหม่องไปเล่นหาหม่องไปนะ เอาหัวไปโขก ขึ้นมาแล้วเบิ่งทีวีแล้วลูก ดูทีวีครับ ดูทีวีครับ จุ่ม เราสิถือด่าอยู่นี่ ถือมาม่าด่าอยู่นี่ เบิ่ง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  ด่าแม่นะทาเบนายดิ ฮะ เอ๊ะ ขอโทษเลยขอโทษมาม่าก่อนเร็ว มึงเล่นจนมุนอุ่ยปุย <laughs> เอ๊ะ เบิ่งผู้พ่อมันดีใจหลาย ลูกอยู่ดีเพิ่นดีใจมันเฮ็ดหกกะสร้าง ใครโตทำบ้านรกก็ช่างป๊าป๊าไม่สนใจเพราะว่ามาม่าเป็นคนเก็บ ไข่โตคิดตาหน้านะสกปรกเลยบ้านสกปรกเลย นี่เบิ่งพฤติกรรมเรา ขยี้จนมุนอุยปุยเด้ทิชชู ฉีกขาดฉีกคันมีแนวให้เราฉีกเรามาค่ะเลย ไม่ต้องมาอ้อนหมาม้าเลยยังไงหมาม้าก็ไม่ชอบไม่เอา ไม่ต้องมาอ้อนเลยนะ ใครตกมีความผิดไม่ต้องมาอ้อนเลยนะ <laughs> มันก็ใส่ถุงเท้า <laughs> ว้าวถุงเท้าอีกข้างหนึ่งไปใส่ป้าป้าโมยโกกุสุชิตาโรโก ใส่ถุงเท้าข้างเดียว <laughs> ไอ้หนังไก่โต พอเป็นผู้ใส่ให้
はい。どこやっただよ。
ป๊าป๊าเป็นคนใส่ให้นะคะ
靴下どこやったですか？
นั่น どこ靴下どこどこ落ちるのครับก่อนเลยครับปั๊ม <laughs> ครับปั๊ม
これどこやったのかいと。
มันมีความผิดเนี่ยมันมีความผิด
これどこやったの？どこやったですか？
ป๊าป๊าถามว่าเอาไปไว้ไหนอ่ะเอาไปไว้ไหนถุงเท้า กับป๊าป๊าเป็นคนใส่ให้เขาล่ะ ป๊าป๊าฉันตัวขี้ด้วยอ่ะ
ちゃんと来たわよね。ちゃんと入ってわよ。
โอ้ต้ม <laughs> หงายหลัง หงายหลังทวน เอา สนุกเลย ทำบ้านรกอ่ะ ให้ป้าป้าจู้เชป้าป้าจู้ น้องไข่โตเล่นกับป๊าป๊าครับ รูปหัว <laughs> หัวผู้ใดบางหลงไข่โตกอมป้าป้านอน ป้าป้าよく寝ねよく寝ねしてはい先寝る前に僕はいじめられる <laughs> จกตาเอ่ย จกปากเอ่ยจกตาเอ่ยกระจกปากเอ่ยจกปากเอ่ยกระจกตาเอ่ย <laughs> พอเพิ่นก็ยอมนอนให้เฮ็ดเลย เอามือหูมือตาเลยป้าป้า ป้าป้ามือหูมือตาเลย ไก่โตเจ้าอยากกินหัวป้าป้าเด้อโอ้ยจื้อ หอมชุ ป้าป้าจุจุ ป้าป้าจุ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  <laughs> ป้าป้าไก่ตัวป้าป้าหนอตะมาดำนำไม่หรือ <laughs> แค่ไปกินหัวป้าป้าหรออ๋อจุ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 ほらほらほら食べるダメなんやไก่ตัว ป้าป้าの頭食べ物じゃない <laughs> น้องไก่ตัวไปเลียหัวป้าป้าเหมือนวัวเลย เหมือนงัวหน่อยไปเลียหัวกันน่ะ เอาเลยมันน่ะมันบ่แสบดอกลูก เอาดึงหูได้ปะนี่แง่หูได้ปะนี่ กินไม่ได้ดูเนาะ
確認したにもかかわらず、早速回答拒否。
ตึ้ม <laughs> ก้นกี่ทาง ก้นกี่ทางดังครับ
うん。うん。
น้องไข่โตเอ้ยนะ
うん。いいよ。眠しよ。ちょっとおかしい眠しよ。
<laughs> นอนได้แล้วลูก คนนกเข้าอ่ะในได้แล้ว ค่ะแม่ เอาแปรงฟันนะแปรงฟัน ค่ะพาแปรงฟันก่อนนอนนะ เถื่อเอา เอาจุ่ม แปรงฟันก่อนนอน น้องไคโตะนี่ใบหูจะใหญ่นะคะแต่ว่าไม่ได้กลางเหมือนหูลิงนะคะ FC ค่ะ น้องไคโตะไม่ได้หูกลางเหมือนหูลิงนะแต่ว่าใบหูน้องจะใหญ่เหมือนใบหู แถวบ้านนะย่าเขาจะเรียกว่าคนมีบุญนะคะ อันนี้ไม่ได้ยกยอนะแต่ว่า คนแก่มักจะพูดว่า ใบหูแบบน้องไคโตะเนี่ย เป็นใบหูของคนมีบุญเพราะว่าตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้จะมีติ่ง เป็นติ่งอันคือถุงเงินเนี่ยตรงเนี้ยเป็นถุงเงิน เอาล่ะ เนี่ยตรงนี้นะคะ FC ค่ะ จะมีติ่งตรงเนี้ยเป็นถุงเงิน แต่อย่างดูหูป๊าป๊าดิ หูป๊าป๊าไม่มีติ่ง ป๊าป๊าเนาะใส่ฟูกันไหน <laughs> ใครตนเนาะใส่ฟูกับอาริมาเนี่ยตรงนี้นะคะ FC ค่ะ นี่ เขาเรียกว่าถุงเงิน ถุงเงินน้องไข่โตเป็นคนมีบุญเด้เนี่ย คนแก่บอกนะคะว่าน้องไข่โตเป็นคนมีบุญ มีบุญมาเกิดครับ เป็นคนรวยเด้นี่น้องไข่โตนี่มีเงินหลายคนมาพุ่นเด้ ปี ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปกวนป้าป้าแล้ว ไข่โต จำซื้อของใดมาหามบ่ให้เฮ็ดนะ อย่าในเด้ จุ่มโอ้ละโอ้ละ <laughs>